วัดป่าเลไลยวรวิหารเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรี มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่ามีอายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปี ตั้งอยู่บนถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่เศษ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตปางป่าเลไล ศิลปะสมัยทวารวดี ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรให้เป็นโบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วย วัดป่าเลไลยวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาจำนวน ห้าสิบแปด รูป สามเณรจำพรรษาจำนวน สี่ รูป มีหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเป็นเจ้าอาวาส บนเนื้อที่ภายในวัดแบ่งเป็นหมู่บ้านศีลห้า สำนักงานอสม และทางวัดได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่อสม ตรวจคัดกรองโรคพื้นฐานและโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนที่มานมัสการปิดทองหลวงพ่อโต ด้านการส่งเสริมกิจการอพปรหมู่บ้าน จัดให้มีกิจกรรมช่วยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และจัดการจราจรแก่ประชาชนที่เข้ามานมัสการหลวงพ่อโต จัดให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมอาชีพค้าขาย โดยบริเวณหน้าวัดจัดเป็นตลาดต้องชม บริเวณหลังวัดจัดเป็นสินค้าชุมชนโอท็อป วัดป่าเลไลยวรวิหารได้จัดให้มีการเรียนการสอนในทุกระดับ ระดับประถมศึกษาได้แก่โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อย คน ระดับมัธยมศึกษาได้แก่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย เปิดให้มีการเรียนการสอนธรรมศึกษาจำนวน สี่พัน คน ระดับอุดมศึกษาได้แก่วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ เปิดให้พระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปได้ศึกษาในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อย คน โรงเรียนพระปริยัติธรรมบาลีและนักธรรม มีนักเรียนจำนวน ยี่สิบ รูป งานศึกษาสงเคราะห์ในแต่ละปี วัดป่าเลไลยวรวิหารได้แจกทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนและพระภิกษุสามเณรเป็นเงินไม่น้อยกว่าปีละ สามแสน บาท ด้านสาธารณสงเคราะห์ได้จัดสรรที่ดินหลังวัดให้เป็นตลาดชุมชนอุปถัมภ์โดยหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลโดยให้จัดตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านวัดป่าเลไลมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน มีการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีด้านหลังวัด เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวหลักด้านหน้าวัดคือหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมภายในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ล่องเรือโบราณชมธรรมชาติรอบเกาะสวนกล้วยและกิจกรรมการตักบาตรทางน้ำ เป็นศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติชุมชนพอเพียง เป็นศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์พันธุ์กล้วยของประเทศไทย เป็นศูนย์โอท็อปผลิตและแปรรูปสินค้าจำหน่าย ฟื้นฟูประเพณีเก่าแก่ของชุมชนโดยจัดให้มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ประเพณีลอยกระทง และการแสดงศิลปะเพลงอีแซว ส่งเสริมการเลี้ยงปลาและปลูกผักปลอดสารพิษ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองในชุมชน ผลิตจานชามจากวัสดุธรรมชาติจากกาบหมาก กาบกล้วย ใบไม้ต่างๆ เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน จัดมุมพักผ่อนบริเวณโดยรอบสวนกล้วยและปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามร่มรื่นเพื่อให้น่ามาท่องเที่ยวพักผ่อน จัดมุมตู้พระธรรมนำสุขโดยนำสิ่งของที่มีมากมายภายในวัดนำหนังสือธรรมะและยารักษาโรคมาจัดทำตู้พระธรรมแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชม โดยการอุปถัมภ์ของวัดป่าเลไลยวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีความพร้อมทุกด้านในการเป็นวัดต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนภายใต้โครงการเศรษฐกิจจิตอาสาวิถีธรรมชาติวันเสาร์เข้าวัด